It was truly a defining moment in our trust and commitment when a well-endowed dude was
ทำไมรู้สึกมาเป็นภาระของลูก หลานอีกแล้ว
<laughs>
ravaging her while I looked on
มันกด next ได้เลยเอ้ยมันกดไปได้เลยปะ
helplessly. It's going to bring you closer together.
ต้องเอามันออก
After the trauma, you'll
ก่อนนะไม่งั้นเกมมัน
เนี่ย 2-2
cling to each other, deep in shame.
เรา กดเริ่มไม่ได้
And that's what relationship is about, burying the shame as deep as possible.
ไปดูแรงห้า
โอเค เล่นได้แล้วครับทุกคนไป4 คนลุย
เริ่ม
เลือกรถไม่ดีตายนะบอกไว้ก่อน ผมสีชมพูอ่ะ
มีสีอะไร
เด็กสีเขียว ไอแซมสีม่วงและ
สีม่วง
พี่นิวสีส้ม
พี่นิวสีส้ม
โอเค
เอาว่า เลือกรถไม่ดีตายหานะ
เลือกรถกันดีๆนะ พี่นิวไอ <coughs> พี่เอกไม่บอกไอ้นี่ก่อนล่ะบอก มันเล่นไงก่อนล่ะ
ผมขอเตือนไว้ก่อนว่าไม่ได้เกมนี้พี่ต้องเลือกรถมาและพี่ก็ต้องชนรถคันอื่นให้ตก ออกจากสนามให้เหลือพี่เป็นคันสุดท้ายให้ได้ และพี่จะเป็นถึงพี่จะเป็นผู้ชนะ
สบาย
และแต่ละคันที่พี่เลือกมามันก็จะมีความแรงไม่เท่ากัน
โอ้โหรถใหม่ล่าสุด เปอร์โย
โตโยต้าเหรอใครมันเอาสีอะไรมาสีส้มอะ พี่นิวมันเอารถอะไรมา
เปอร์โยเปอร์โย
พี่นิว พี่เอารถอะไรมาเนี่ย ไอ้หน้าแหลมๆเนี่ยควรเสียบก่อน
ลาก่อน
เฮ้ย เฮ้ยอะไร ลาก่อนอะไร ไม่รู้
เจอกัน
เจอกัน เจอกันเว้ย
เจอกัน
เจอกัน
เออ ใจกัน
แจกก่อน
เด็กๆเด็กๆทำอะไรเด็กๆ
แจกกัน
ไอ้พี่คิว
แจกกัน กัน กัน
อ้าว เจอกัน
แจกกัน แจกกัน
เจอกัน สามมันสามมันสามสาม
เสยตูด
เต้าตามอะไรยกพี่นิวพี่นิวว้า
เสยตูด อี
อันนะ เจอกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้
เจอกัน
ไอพี่นิวไทย
อีดอีดยังอยู่เว้ยยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่
อยู่ไหนวะ
เจอกันเจอกันเอาเว้น
อ่ะแตะให้
ช่วยดึงเลย
ดิเอาดิเอาดิ
เนี่ยถึงได้บอกไงเลือกรถผิดชีวิตเปลี่ยน
รถแรงคันนี้รถแรง
เอ้ย
กระเด็นกระดอน
เด็กๆ
เจอกัน เจอกัน
เจอกันเจอกัน
เอ้ยอย่า อย่า
เจอกัน
อย่า อย่า ยังอยู่ยังอยู่เว้ยยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่
ยังอยู่
เฮ้ย
นี่เกือบ
เจอกัน
กันพี่นิว
นี่แน่
โอ้ชนแรงจังวะ
เจอกัน เจอกัน
อย่า
นี่แน่
ทำอะไร ทำอะไร อุ้ยไม่
เอาว่าการเสยทำให้คนแพ้ว่ะ
เด็กๆใช่ไหมเมื่อกี้
ได้เลย
<coughs>
โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเราต้องสามคนล้ม
โอ้ยยังอยู่ก็ยังอยู่ไหมกูยังอยู่ กูอยู่กูยังมีชีวิตกูยังมีชีวิต
เฮ้ยเฮ้ยเอา
กูยังมีชีวิต
โอ้ย
ฉันยังมีชีวิตฉันยังไม่จากไปไหน
พี่นิวพี่เอก
นี่แน่
ตกเรียบร้อยเรียบร้อย
ไป
โอ้ยไม่นะ ไม่
พี่นิว
วนกันอีกงานไหม วนเข้าไป
อ้า รถทั้งเปราะบางอะไรเช่นนี้
ตอนนี้ได้2,800ชนะ2ราว
คุณชนะเราเดียว
เอ้าเด็กลืมเปิดไมค์เหรอ
นี่ก็เพิ่งชนะลาเดียวเอง อ้าว
อ้าว
ก็งงเอ๊ะ
ถึงว่าเงียบ
เด็กบอกสะบดมาตั้งเยอะ
แต่เหมือนเริ่มเกมมามันก็จะมีสีบางสีแม่งเล็งสีเขียวก่อนเลย
มัน
สีเขียว
แน่นอนอยู่แล้ว
เอ้ยไม่
เดี๋ยวไอ้สองคันนี้มึงจะมาเบียดอะไรกันตรงนี้
สีเขียว
เอ้ย
สีเขียวไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวสีชมพู
ยังไหว
ชมพู สีส้ม
ลงไป ลงไป หูแรง
มึงไปนู่นเลย
หุ้ยทำไมแรงเยอะขนาดนั้นอ้าวชนะแบบ
เอ้ย
ไปนู่นเลย
งงๆชนะแบบงง
ให้พี่นิวแกบ้างไอ้แซม ให้พี่แก้วเขาบ้าง
ๆ ถ้ากด F ลงมายืนดูข้างรถ
ตอนพี่รู้เปล่าไอ้รถที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นแรงมันเป็นรถคันหนึ่งที่เป็นรถมันเอาง่ายมันเป็นรถสปอร์ตที่แม่งแรงชนแรงมากถ้าชนอัดแรงจริงๆแม่งคือมีปิวอะ
ไปเลย คือกระเด็นอะแล้วถ้าแรงปะทะทั้งคู่คือแบบว่างัดกันกระเด็นกระดอนหมดอะ
คือกระเด็นกระเด็นกระทุยกระเด็นอะไรวะ
ตีกระเด็นกระดอน <laughs> นี่แบบนี้
ไหนไหมพี่ผมชนพี่แค่นี้พี่ยังปิวเลยเนี่ย
อืม
นี่รถที่แรงมาก
แรงมากแต่การขยับไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
เกีย ร์ธรรมดาด้วย
เอ้ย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 อย่าลาก
เฮ้ยดีนะดีไม่มีใครสนใจ
ต้องสามคนล้มนี่รออะไร
อย่าลากอย่าลาก อย่าลากอย่าลาก
อย่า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 
พี่ลงไปเดี๋ยวนี้นะ
รู้นะคิดอะไรอยู่เฮ้ยไม่
ลง ลงไป ลงไปเดี๋ยวนี้นะ
เลยเฮ้ยนั่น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  รู้นะคิดอะไรอยู่เอาไปไหนแล้ววะ
โอ้ประตูหลุดเลย
โอ้โหฉลับเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เหนียว
นั่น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 
อืม อืม แต่ยังไม่มีใครถึง6 รอบเลย
นั่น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 
เออ เอาตูดชน
เฮ้ยอย่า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 
อ่ะให้มีคลิปกับเขาบ้างอ่ะ
อ่ะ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  อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
พี่ผมอุตส่าห์ให้พี่มีคลิปกับเขาบ้างเลยนะ
อ่ะเอ้ยเอ้ยไอ้เด่นไม่ต้องซ้ำมัน
ให้มี
ลอย
ไปเอง
ลอยเลย ไอเด็ก
เลย
เออ
มันเลด พี่ สู้แรงไม่ได้พี่ก็ต้องยอมรับ
เอ้ย เออ
อะไรแล้วอะไรละอีเขียวอีขีเขียว อืม
เอ้ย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 
อืมไม่นะ
เอ๊ะจะเอาเหรอสีเขียวเอาเหรอ
<chuckles> เอา
เอาเหรอเอาเหรอสีเขียวเอาเห
เอาเหรอ
เอาทาง
รอสีเขียว
ข้างหลัง
ไม่นะอีกแล้วเอ้ยเอ้
เอาเหรอ
ย
เอาเหรอ เอ้ยเดี๋ยวพาไปเล่นฮัสตาลาวิสตาดีกว่า พี่มอนรู้จักหรือเปล่าเอ้ยพี่นิวรู้จัก
เรียกมอนอีกแล้ว
ใครคือพี่มอน
ใครคือพี่มอน
ฮะ
นอนไง
วะ
ไอ้นี่จะอีกนิดนึงจะอีกนิดนึง
ใช่
เออใจเย็น
พี่แกเขาเป็นเจ้าของดิสไงเวลาเรียกก็เรียก
เฮ้ยเกือบ
เฮ้ย
เอาตกลงมาเฉยเลยเอาอะไรวะเนี่ยเอา
เอา
เด็กๆตามไปดิ
เอาไม่ตาม
เด็กๆตามลงไป
ไม่ตามไม่ตาม
นู้นเขาลงไปนู้นกันแล้ว
เอ๋ทำไมมันไหว
จะไม่เฉย เฮ้ยแต่ยังไม่เคยชนะเลย
ใช่ใช่เด็กตานี้แหละเด็กพุ่งลงไปเลยชนะแน่นอน
เออเดี๋ยวพุ่งเลย
นั่นแหละนั่นแหละตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆเด็กๆตรงไปนั่นแหละทางนั้นแหละลงไป เอาอะไรของกูเนี่ย เด็กมันต้องขึ้นมา เด็กขึ้นมาทำไม
เอาว่ะ
เฮ้ย เลยไม่ได้
เฮ้ยพี่นิวอ่ะ
อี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 
วิ่ง เด็กรถแรงกว่าทำไมเด็กไม่ได้กล่าว
ไม่รู้
มันไม่เกี่ยวกันมันอยู่ที่ตัวคนขับด้วย
รถพี่เอกกินอะไรวะเนี่ย
พี่เอกกินอะไรเนี่ย
เอาตัวรอดละ หมูปิ้งแน่เลย
ขนมจีบซาลาเปา
จะไปแอบซื้อมาตอนไหนนะ
สั่งไอเต้
ไม่คิดว่านะ
จะไป
แหม
เออพี่ปาเต้
อื้อฮือ
จีบซาลาเปา
อร่อย
จอตะตอ
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย
เกมไว้ บอกแล้วอย่าประมาท
ลงเลย
ไม่น่า
ไหวจ๊อบ
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
อะก็กลัวที่ไหน ที่ใจลึกแน่
เออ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  อืมอืม
ได้แหละอื้อ
เอ้ยเอ้ยมีกระดึบหลบ
อื้อ
กลับนิ่งๆนี่อยู่เฉยอยู่เฉย อยู่เฉย
ไม่เฉย ใครจะเฉยโง่
เฮ้ย
เราจะกดชิปทำไมวะเนี่ยกดชิปเฉยเลย
เชิงเชิง ดูเชิงดู
อืม อืม เออ มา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  ไอ้ยา
อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย
ลาก่อนเจอกันอุ้ยไม่หลุด
ประตูรถกูพังพี่
เจอกัน เฮ้ยเฮ้ยอันนั้นนั่นนั่น อันนั้นนั่นนั่นจิ๊ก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 
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เจอกัน
กัน
อุ้ยลอยเจอกัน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 
เพ
รู้เลยรู้เลย
ลงกูทำไมมันชิวจังเลยวะ
เพลงโคตรง่วงเลย
ว้าวว้าวพี่นิวก่อน
เจอกัน
เอาพี่นิวก่อนได้ไหม ลงไปกูจะเอาคนเดียว
ไอ้พี่เอก
ได้เลย
ลงไปกูจะเอาคนเดียว
อุ้ยทำไมไม่หลุด อุ้ย
ลงไป
เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วยเอง ไปก่อนเขา
เอ้ย
เจอกัน เจอกัน
ก็
เด็กๆลุม
เจอกันเจอกัน
เออบ้าบอ
เอ้ย
ดูมันชนกัน
อึด อึด เจอกัน อือ อือ เอ้ยเบรก
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
โอ้ย
โอ้เพลงมึงชิลอีกแล้ว
เออ เพลงโคตรชิล
เพลงแป๊บ
ทุกคนครับขอเวลานอกครับปิดเพลงก่อนกดตัวคิว
เพลง
ค้างปิดเพลง
โอเค เอาย่างหนึ่ง
งานเพลงอ่ะเริ่ม
สองสาม ได้เลย
เอ้
ไอ้พี่เอก
เฮ้ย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 
ไปปิดเพลงไปปิดเพลงให้เรียบร้อย
เฮ้ย เดี๋ยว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 
พี่ดิวไปก่อนเลยพี่ดิว
ไอ้ห่าไอ้เซมแม่งนัว
อือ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 
ไป
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เอา
ทำไมโดนลง
เอ้ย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 
ไม่โดนลง
มีความตื้อ
อุ้ยอุ้ย
พี่ดิวไป พี่ดิวพี่ดิวไปพี่ดิวไปได้แล้ว
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ไปได้แล้วพี่ดิว
ไปเลยแซม
พี่ดิวไปได้แล้วพี่ดิว
เจอกัน เจอกัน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 
เอาซะเจ็บคอเลย ทำไมรอบนี้วิทยุกูไม่ดังวะ
เครื่องเสียไปแล้วไอ้ตกไปเมื่อกี้ไง ปิดเพลงก่อน เอา
ชนเองล่วงเองซะงั้นกู
เฮ้ยหุยสวย เจอกัน
ไปเลย
เจอกัน
บอกแล้วอย่าให้ใช้แรงจริง อุ้ย ขี่ขี่ขี่
เจอกัน ตกสิ ตกไปขอร้องตกเถอะตกเถอะ
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
เจอกัน
ไม่ตก
เจอกัน
ไม
ไม่ ตก
่
ไม่ตก ไม่ตก
เจอกัน
โอ้ไม่ตก กูจะตกแล้ว เหยียบเบรกไว้
เฮ้ยเด็กๆทำอะไร อย่าช่วยเอง ช่วยซ้ำ
อืม
ไอ้นั่นนั่นเอ้ยมียึกรถเขาเบรกดีมากเลยอ่ะ อันนั้นน่ะ
อะไรอะไร
อย่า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 
ไป ลงลงไป
มันอันตรายมันอันตรายอย่า เอ้ย
มันอันตราย
เจอกัน เฮ้ยโอ้โหเบรกโคตรดีเลย เก่งเก่งเก่ง อืม อืม อืมตูดแน่นนะตูดแน่นนะอุ้ย
เฮ้ย
ตูดแน่นนะ อืด แน่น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  อืม
เอาเร็วๆ
นั่นนั่น
เฮ้ยพี่เอก
อืม อืม
พี่น้ำมันหมดพี่มันหนึ่งน้ำมันหมด ขอเวลานอกเติมน้ำมัน
ไม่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 เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เติมน้ำมันก่อนได้หรือไม่
มันเวลาจำกัดด้วยนี่หว่า
เอาเร็ว
ใช่ไง
อืมอุ้ยไม่โดน
ไม่มึงกับพี่เลย
ไม่โดนได้ไงวะ อ่ะ
เอาไงล่ะพี่เอาไงล่ะพี่เอาไงล่ะพี่
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
พี่เดี๋ยว
อ่ะ
พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเฮ้ยไม่เกิน
ลงไปเลย ลงไป
นิดเดียวเอง
กูไม่ยอมกูไม่ยอมกูไม่ยอม
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยจึ๊บ
ไม่ยอม
โอ้
ฮึดจืบโอเคพร้อมแล้วบอก
เริ่ม
เดี๋ยวมันไม่พร้อมกับมันใส่เลย
เด็กๆเด็กๆเลี้ยวมาเลยนะ
<giggles> อุ้ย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 
เฮ้ยเด็กยังไม่อยู่ไอ้เด็กยังอยู่
มันเป็นแล้วอุ้ยมันทำไมมันไม่เลี้ยวเลี้ยว
นี่ไงเลี้ยวไปแล้วเลี้ยวไปแล้ว ลงไปสิลงไปนั่นแหละ
เบรก เบรก เบรกกูทำมาดี เบรกกูทำมาดี
เฮ้ยทำไมวาร์ปทำไมวาร์ป
เบรกกูทำมาดี อีทนะครับเป็นเพลงก่อนนะครับ
เอายัง
โอเค
เฮ้ยมีคนขยับรถ
เอาละเอาละ กูรู้
อะไรวะนะจะเล่นเขาทีเหรอเขาปิดเพลงอยู่
อะไรเนี่ย
เรียกยา อย่า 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 รถกระดองรถกระดอง
เด็กเอาสัก
เด็กๆไปไหนเด็กๆไปไหน
เด็กเอาสักคะแนน เด็กสักคะแนนไป
สักคะแนนไงตอนเนี้ยสักคะแนนเลยเนี่ย <chuckles>
ส่วนใหญ่ที่เด็กไม่ได้นี่น่าจะเป็นเพราะว่ามายุมมาชนพี่มากกว่าเลยไม่ได้เลย
อุ้ยมันรถแรงเดี๋ยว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 ใจเย็น
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลยเลี้ยวตกไปเอง
อะไรเนี่ย
นี่ไงผมถึงได้บอกไงเนี่ยพามาเล่นอันเนี้ยอย่างน้อยอันเนี้ยแป๊บเดียวเว้ย กลับไปเล่นภารกิจต่อให้เพื่อนเล่นภารกิจเนี่ยมึงได้ตังค์เยอะก็จริง แต่ว่า
กด dislike
อันเนี้ยมันไวแล้วมันได้เงินหลักหมื่นนะ
กด dislike สองคน